อ้ายคนธรรมดา บ่ไฮโซสิให้เป็นโซก็คือสิบ่แม่นภาษาบ้านอ้ายบ่คมคายเว้าแผนหลายบ่ได้บ่เตยแดงหอมเจ้าดา ข้านี่ล่ะคนงามมาฮัก พี่บ่ลาคนไกลคิด เบิ่งคักคักบ่แม่นว่าอ้ายสิย้านนางลำบากย้านเจ้าว่าพามาคมมาอยากเขย่าเจ้าสิปา ทิ
DJ Sumzi and Critro Remix Music.
อ้ายคนธรรมดา บ่ไฮโซสิให้เป็นโซก็คือสิบ่แม่นภาษาบ้านอ้ายบ่คมคายเว้าแผนหลายบ่ได้บ่เตยได้งมเจ้าดา คันอีลาคนงามถ้าหักอ้ายให้อีน้องคนงามตามอ้ายให้อีน้องคนงาม มาสุ่มมาเสียง สุ่มเสี่ยงคริปโต
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนที่รักนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตประจำวันที่ 4 เดือน 7 2568 นะครับ วันนี้ผมจะมาเพิ่มเติมให้สายขุดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผู้สร้างเขาโพสต์บอกมาเริ่มเปลี่ยนกระบวนการขุด เพิ่มเติมอีกนะครับ คืออัปเกรดอัลกอริทึม ประมาณปกติขุดอยู่ประมาณ 10% แต่ ยุคนี้เขาพยายามจะขุดเพิ่มเป็น 30% นะครับ แล้วก็รายได้ส่วนต่างก็จะไป คือเอาง่ายๆคือค่าย Qubic นี้นะครับเขาพยายามใช้ CPU ขุดเป็นหลักประมาณนี้นะ พยายามอยากให้ใช้ CPU เพราะว่าค่าการเอาง่ายๆเพื่อความเท่าเทียมประมาณนี้นะครับ ปกติถ้าเราใช้การ์ดจอขุดนะครับมันก็เพิ่มแรงขุดขึ้นมาได้ตอนนี้ผมใช้ เปิดโหมด CPU ขุดมันก็เลยขึ้นอยู่ประมาณเนี่ย ไม่ถึงพันประมาณนี้นะครับเนี่ย600 700ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใช้การ์ดจอช่วยเนี่ยมันก็ขึ้นหลักพันแน่นอนประมาณนี้ ทุกเครื่องนะครับผมลอง 2-3 เครื่องแล้ว ใช้ CPU ขุดเนี่ยมันก็จะวิ่งไม่ถึงพันนะถ้าสเปคจะแรงยังไงก็วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าขุดฝั่งเหรียญ Qubic นะแต่ถ้าสลับไปขุด XMR ตรงนั้นนะแรง hash rate จะขึ้นมากนะครับจะขึ้นปกติเราขุดอยู่ 5-6 พัน มันก็จะขึ้นไป 7,000 ประมาณนี้เรื่องคือเขาจะเน้น ขุดเหรียญ XMR เพราะว่าเขาตั้งเป้าไว้นะครับผู้สร้างบอกว่าจะได้มาเผาอาทิตย์ละ1ล้านนะครับ1ล้านดอลนะ โอ้โห เราจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ1ล้านดอล ไอ้ตรงนี้ละถ้ามีแรงเผา ทุกอาทิตย์ประมาณ1ล้านดอลนะ โอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยเพื่อนคุณนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนประมาณนี้นะเรื่องคือเขาจะพยายามดูแรง hash rate ของ การขุด XMR นะครับตอนนี้อยู่942 M ประมาณนี้เมกะเฮิรตซ์นะครับ คือเป้าที่1กิกก่อนนะครับนั่นแหละเขาอยากให้รู้ว่าพลังประมวลผลของค่าย Qubic เนี่ยมีความแรงหรือว่าสเปคเท่าไหร่เพื่อจะให้ชาวโลกรู้ว่าเฮ้ยการรวบรวมพลังขุดในโลกใบนี้ในสายขุดนี้นะครับ เขามีแรงเฮิร์ตเท่าโน้นเท่านี้จะเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ไหมโน่นนี่นั่นอะไรนะครับเนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่จะติดตามไป ส่วนเพื่อนคุณจะตั้งค่ายังไงนะครับเข้ามาที่ Client Setup ประมาณนี้แหละ หมวดของผมผมใช้เป็น AVX นะครับใช้ AVX ขุดนะ ถ้าไม่มี AVX เนี่ยแรงเฮิร์ตมันจะไม่ขึ้นถ้าเราขุดแบบ ใช้ CPU ขุดนะครับเนี่ยผมจะกดคำว่า AVX มันจะขึ้นเป็น AVX แบบนี้นะครับเพื่อนคุณไปเช็คที่บอทของเพื่อนคุณนะครับเนี่ย เช็ค CPU Z ประมาณนี้ถ้าเพื่อนคุณมี AVX เนี่ยเพื่อนคุณต้องใช้ AVX ช่วยขุดนะครับประมาณนี้แรงเฮิร์ตมันถึงจะขึ้นนะ ปกติเราขุดแบบเนี้ย เป็นเหวี่ยงมาขุดเหรียญ Qubic เนี่ยมันก็จะขึ้น0 0 อิดอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ย0อิด0อิดถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นAVX2 ประมาณนี้นะครับนี่คือ AVX2 เช็ค CPU Z ว่าบอทของเรานะมีไหมมี AVX2 ไหมประมาณนี้นะครับถ้ามีเราก็สลับมาใช้ AVX2 ตรงนี้มา ร่างคำสั่งใหม่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูของผมก่อนนะ คำสั่งที่ผมใช้ขุดอยู่นะครับ อันนี้เป็นคำสั่งของผมนะ นี่นะครับคำสั่งของผมก็จะเป็นประมาณนี้Pool address อันนี้เป็น เว็บไซต์ที่เราขุดนะครับ pool address นี่นะ เป็น Qubic LI ส่วนนี้ก็ area ก็เป็นชื่อของเรานะครับ ประมาณนะชื่อขุด trainer CPU 2นี่ครับผมใช้ CPU 2 ก่อนหน้านั้นนะคลิปก่อนหน้านั้นผมจะเปลี่ยนตรงนี้คำว่า fat เนี่ยเป็น 2 นะครับ แต่รู้สึกว่าการขุดมันไม่ smooth ประมาณนั้นนะครับ คือเขาพยายามจะให้ใช้ CPU ขุด ค่าย Qubic นะครับ เพื่อความเท่าเทียมประมาณนั้นแหละที่เขาว่ามานะ แล้วเขาก็อยากจะลองว่า CPU มันก็ขุด เหรียญได้ดีเหมือนGPU เหมือนการ์ดจอประมาณนั้นแหละของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีนะเพื่อนคุณนะ ถ้าใครจะลองเปลี่ยนนะครับคำสั่งก็จะประมาณนี้มี CPU 2 เป็น fat ถึงจะได้น้อยแต่ได้แน่นอนนะครับ ประมาณนั้น GPU version อันนี้ของผมจะเป็นการ์ดจอ ของ NVIDIA ไง CUDA แต่ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ตัวนี้มันตายตัวอยู่แล้ว ประเด็นคืออยู่ที่นี้นะครับ CPU version เนี่ย ของผมเป็น AVX2 นะครับ thread นี้ก็ เอาตามนี้เลยนะครับเนี่ยของผม thread 32 ประมาณนี้นะ ก็อย่างนี้แหละ ก็ประมาณนี้นะคำสั่งอะนะ เปลี่ยนเป็นใช้ AVX ขุดประมาณนี้นะครับ แรงขุดเยอะไหมก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันสลับมา XMR แล้วเห็นไหม XMR ผมก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย 68 นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูถ้าเรายังเปลี่ยนเป็น 2 นะครับเนี่ยผม test ให้ดูนะ เดี๋ยวตอนนี้ ปกติเนี่ยเป็นหลักร้อยใช่ไหมล่ะเนี่ยหลักร้อยนะครับเนี่ย ของผมเป็นหลักร้อยนะ เนี่ย600กว่า เดี๋ยวผมออกไปก่อน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น 2 ครับ เดี๋ยวผมก๊อปไว้ก่อน ตรงนี้นะ ผมจะเปลี่ยนคำสั่งตรงนี้ให้เป็น 2 เนี่ยเป็น 2 นะครับ จะไปลองดูการ์ดจอใช้การ์ดจอขุดนะครับเนี่ย เปลี่ยนเป็น 2 ปุ๊บ บันทึกก่อน รันคำสั่งใหม่ ถ้าผมใช้การ์ดจอช่วยขุดนะครับมันก็จะออกประมาณแบบนี้เนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ 4,000 นะครับเนี่ย ฝั่งเหรียญ XMR นะ Trainer XMR New Job นะครับ ก็จะวิ่งอยู่ประมาณเนี่ย 4,000 นี่นะครับ 4,000 5,000 6,000 ประมาณนี้แหละของผมก็น่าจะไม่เกินนี้หรอก เพราะเขาจะ แบ่งพลังมา ขุดเหรียญ XMR เยอะหน่อยประมาณนี้นะครับ เป็น 30% เพื่อต้องการนะครับ เพื่อต้องการ ขุดอาทิตย์ละ 1 ล้านนะครับ ให้ได้ 1 ล้าน เพื่อจะได้ เงิน 1 ล้านไปเผาทิ้ง <laughs> ประมาณนี้แหละ ไอ้ เห็นเขาว่ามาประมาณนั้นนะมันเราก็ลุ้นกันไปมันเป็นดีมันเป็นจริงมันก็ดีนะครับเป็นผลดีสำหรับผู้ถือเหรียญประมาณนั้นแหละ ถามว่าเหรียญวันนี้ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมให้ดูวันนี้ วันนี้นะครับ วันนี้ไม่ต้องไปแปลกใจนะเพื่อนคุณที่มันลงมาเพราะว่า คนขุดเริ่มเยอะแล้วก็ได้เหรียญเยอะเขาก็ต้องเทขายค่าไฟหาค่าไฟนะครับเนี่ย หาค่าไฟไปต่อเนื่องต่อประมาณนี้แหละนะครับคนขุดเขาก็ต้องการ ค่าใช้จ่ายนะครับถึงเวลาเขาก็จะมาขายวันพฤหัสวันศุกร์ประมาณนี้แหละ ยุคนี้ได้เท่าไหร่ผมรวมๆแล้วผมก็ได้อยู่ล้านกว่าอยู่นะเนี่ยเพื่อนคุณ เนี่ยอาทิตย์เนี้ยได้ล้านสามนะครับเนี่ยผมรวมยอดละ รีเวิร์ด ประมาณนี้ เครื่องข้างนอกเนี่ยผมขุดได้800,000เครื่องข้างในได้500,000นะครับเนี่ยรวมกันก็ได้1.3 ล้านนะ8 5 13เนี่ยได้1.3 ล้านกว่าประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะย้ายก่อน ย้ายมานี้นะครับ มาอยู่กระเป๋านี้เดี๋ยวย้ายมากระเป๋านี้ก่อนนะครับ กลับมาที่อยู่ตรงนี้ก่อน ย้ายกระเป๋า ตอนที่ขุดก็ใช้กระเป๋านี้นะครับ ผมก็เลยย้ายมาไว้กระเป๋านี้ ผมจะย้ายจากกระเป๋านี้ มา account นี้ประมาณนี้นะครับ เอาที่อยู่ก่อน ที่อยู่แล้วก็มากดตรงนี้นะครับกดนี้กด payment นี่ก็ได้นี่ก็ได้ตรงนี้เอาเลย เนี่ยเราก็รู้ว่า1.3 ล้านเนี่ย วางที่อยู่ก่อน ปานี้ไปหมดใช่ไหม ไปหมดนั่นแหละ มันต้องปลดล็อกก่อน เดี๋ยวปลดล็อกก่อน โอเคนะย้ายไปหมดเลย1.3 ล้าน เนี่ยผมจะย้ายจากกระเป๋านี้มากระเป๋านี้นะครับ ดูการทำงานของค่าย Qubic สักนิดหนึ่ง ย้าย1.3 ล้านมากระเป๋าที่2มาละนี่นะครับเนี่ยโยกมากระเป๋านี้ นะ ง่ายๆก็เหลือไว้นี่หนึ่งเหรียญประมาณนี้13372นะ โยกเป๋านี้มาเป๋านี้นะครับ ง่ายๆเลยย้ายจากเป๋านี้มาเป๋านี้แค่นั้นเอง เพราะว่าเราก็ลองว่ามันฟรีอ่ะมันก็เหรียญอยู่ครบนะครับโยกไปโยกมา ถ้าใน wallet นะครับมันจะฟรีนะ ค่าย Qubic นะครับ เขาออกแบบเพื่อมาจะรองรับอนาคตประมาณนั้นนะ นี่มันก็จะประมาณนี้เพียงแค่มาบอกสายขุดนิดหน่อย ก็ขุดของผมไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะครับช่วยเขามีแรง hash rate ให้บรรลุเป้าหมายก็ถือว่าดีละปีหน้าก็รวยแล้วเพื่อนคุณเอออดทนเอานิดนึงนะครับ จะแบ่งขายปีหน้าก็ว่ากันไปประมาณนี้แหละ โอ้วันนี้ถามว่าน่าซื้อไหมโอ้โห13 05ตัว13น่าจับต้องนะครับประมาณนี้ แต่ผมไม่ได้ซื้อแล้วผมขุดเอาขุดเล่นๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมไปอาทิตย์ละล้านเหรียญอาทิตย์ละล้านเหรียญประมาณนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ถือตามเป้าหมายแต่สำหรับตอนที่ยังไม่ได้ขุดอ่ะโอ้ยราคานี้ หาเงินมาซื้อ <laughs> เก็บไว้นะครับนั่นแหละ สำหรับคนที่ เงินน้อยนะครับก็มา ค่าย Qubic ได้สำหรับใครที่มีเงินเยอะเขาก็ไปเล่นเหรียญใหญ่นะครับ เหรียญ Ethereum มั่งประมาณนี้นะครับ Ethereum บิตคอยประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบเหรียญใหญ่ๆนะ เพราะว่าปีหน้านี่บิตคอยโอ้ ผมไปคำนวณแล้วตก200,000นะ200,000 ดอลนะครับบิตคอยเนี่ย ตอนนี้แสนกว่าใช่ปะล่ะ ปี 2026อ่ะตก 200,000 เลยนะ Ethereum ไอ้ 2,000น่ะเป็นหมื่นน่ะ นะครับ ไปคำนวณแล้วอ่ะ โอ้โหขึ้นบ้าบิ่นเลย2เหรียญนี้นะครับเนี่ยสำหรับคนมีสตังค์นะเขาซื้อไว้ อันนี้ก็ขึ้นไปก็อู้ฟู่แล้ว Ethereum เนี่ยครับ 2,500 เป็นหมื่นเนี่ยนะ แต่เหรียญนี้ยังไม่ได้คำนวณนะครับคำนวณ2เหรียญนี้ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ไปตก 200,000 นะ 200,000 กว่าอีกต่างหากเลยนะครับเนี่ย บิตคอยอ่ะปีหน้า ตลาดมันขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ อันนี้มันยังขุด XMR อยู่เดี๋ยวจะตัดภาพมาใหม่ให้มันขุดไปก่อนให้มันเปลี่ยนเป็นขุดเหรียญ Qubic ก่อนว่ามันจะขึ้นปกติวิ่งอยู่หลักร้อยถ้าเราใช้ CPU ขุดดูที่มันจะขึ้นหลักพันไหมถ้าใช้การ์ดจอช่วยขุดประมาณนั้นแหละแต่เขาพยายามบอกว่า แต่ถ้าเป็น AMD นี้ใช้การ์ดจอขุดไม่ได้แล้วนะครับต้องใช้ CPU ยอมให้มันวิ่ง 200-300 ไอ้ AMD นะเครื่องของผมอีกเครื่องนึงนะ วิ่งอยู่ประมาณ300กว่าอิต300-400 อิตประมาณนี้แหละช่วงที่ว่าขุด Qubic นะ แต่ถ้ามาขุด XMR ก็หลักพันประมาณนี้นะครับ เนี่ยเห็นขึ้นเป็น GPU แล้วนะครับเนี่ยนี่นะ มันเริ่มแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มเปลี่ยนละ นี่ก็จะเป็นมาขุด เหรียญ Qubic ต่อแล้วเนี่ย เริ่มสลับแล้วนะครับเนี่ย มันจะขึ้นประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยพันกว่า พันกว่าแต่มันไม่ smooth แค่นั้นเองมันก็ค่อยๆ info GPU อยู่เรื่อยๆประมาณนี้นะครับเนี่ย เริ่มเปลี่ยนเป็นพันกว่านี่นะครับเนี่ย อันนี้เป็น Intel นะครับ Intel ผมใช้2สล็อตขุดประมาณนี้นะครับ ใช้ CPU 2 ตัว บอร์ด 2 สล็อตตัวนี้นะครับ มันก็เลยขึ้นมาประมาณนี้พันกว่านี่นะครับเนี่ย ปกติถ้าเราใช้เปลี่ยนเป็นโหมด CPU นะครับเป็นแฟลชอ่ะมันก็จะขึ้นหลักร้อยนะครับร้อยกว่า แต่นี้ขึ้นมาพันกว่านะครับนี่คือใช้การ์ดจอช่วยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลองดูถ้ามันเครื่องของเพื่อนคุณใช้การ์ดจอช่วยไม่ได้ก็ เปลี่ยนเป็น CPU นะครับ เปลี่ยนเป็นแฟลช นี่นะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น True แล้วมันไม่ทำงานเราก็เปลี่ยนเป็นแฟลชนะครับ ประมาณนี้วิธีแก้นะ แค่นี้เองนะครับ แค่เปลี่ยนตรงนี้แหละ เปลี่ยนแฟลชสลับไปแฟลชถ้าได้ก็แฟลชถ้า True ได้ก็ True อยู่เงี้ย แต่อย่าลืมว่าตรงเนี้ยเป็น AVX นะครับเนี่ย ตรงนี้นะ เป็น AVX 2 มันจะช่วยขุดเพิ่มแรงขุดได้นะครับ จากที่ไม่มีแรงอิดเนี่ยประมาณเนี้ยใช้ AVX ขุด ของผมก็ประมาณอย่างเงี้ยนะ running มันก็จะบอกเรื่อยๆเนี่ยเป็น working AVX เนี่ย AVX 2 ทำงาน ประมาณนี้นะครับเนี่ย ลองดูก่อนนะเพื่อนหุ่นนะเนี่ยพอจะขึ้นเป็น GPU ช่วยขุดนะ ได้แบบไหนก็เอาแบบนั้นไปนะครับ ดูแรง hash rate ว่ามันจะขึ้นแรงไหม ประมาณแบบนี้ เพื่อนคุณถามมานะครับ เกี่ยวกับกราฟการเงินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกราฟการเงินนะ สนใจกราฟการเงินอธิบายเพิ่มเติมได้ไหม ผมอธิบายแบบนี้นะครับเนี่ย ภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า per us when to make money ประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็แปลง่ายๆ เราก็จะเป็นแผนการเงินประมาณนี้นะครับง่ายๆนี่เนี่ยแผนภูมิการเงิน การทำเงินอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็มันจะมีหมวดแบ่งเป็น 3 หมวดประมาณนี้นะเป็น A B C A หมายถึงอะไรประมาณนี้นะครับ A ก็เริ่มตั้งแต่ปี 1927 อันนี้มันกราฟนี้เกิดจากยุคโน่นนะยุคแรกๆปี 1800 นะครับ ยุคชาวนาที่เขามีปัญหาเรื่อง เศรษฐกิจเขาก็เลยแก้ปัญหาเลยลองสร้างกราฟ แล้วก็คำนวณดูว่าแต่ละปีเกิดอะไรขึ้นนะประมาณนั้นนะครับ ปีไหน ช่วงจังหวะไหน 18 ปีต่อครั้งอะไรประมาณนี้นะอันนี้นะเขาจะบอกว่า 18 ปี 20 ปี 16 ปี 18 ปี 20 ปีอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยระยะของมันนะ เขาจะคำนวณประมาณนี้ 18 20 16 18 20 16 อยู่ประมาณนี้นะ นี่ 18 แล้วก็ไป 20เนี่ยเขาจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็คำนวณ A B C A ก็เขาก็เริ่มตั้งแต่ปี 1927 นะครับ คือเราต้องย้อนเวลาก่อน ว่าปี 1927 เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ย ประมาณนี้นี่ แล้วก็ปี 1945 เกิดอะไรขึ้นประมาณนั้นนะเราก็ไล่ดูไทม์ไลน์ก่อนประมาณนี้นะครับ ช่วงที่ดีที่สุดคือ B ประมาณนี้นะครับ หมวดของ B ประมาณนี้แหละ C นี่ก็คือช่วงจังหวะที่เหรียญมันลงมาต่ำที่สุด เราก็จะมาเก็บช่วงปีนี้ประมาณนั้น สมมติว่า เราอยู่ปี 2025 ปีนี้นะครับ ปี 2023 เนี่ยเหรียญมันจะลงมาต่ำหรือว่าหุ้นมันลงมาต่ำเขาเทขายกัน เขาก็จะมาเก็บตั้งแต่ปี 2023 นี่นะครับ ปี 24 25 26 26 รอรวยประมาณนี้ รอเทขายปีหน้าประมาณนี้นะครับ ที่คนที่เขายอมซื้อไว้ประมาณนี้นะ ปี 2023 นี่นะครับเนี่ย นี่มันจะมีความหมายบอกของมันอยู่นะครับเนี่ย เพื่อนทุนก็ค่อยมาศึกษาเพิ่ม ผมอธิบายแบบคร่าวๆพอสังเขปเท่านั้นนะครับ เพียงแค่ให้เข้าใจแค่หมวด A B C แต่ข้างในเนี่ยเพื่อนทุนก็ไปวิเคราะห์เอาอีกทีหนึ่งนะ วิธีอ่านกราฟตรงนี้นะครับ ส่วนมาก สายหุ้นสายเทคเขาต้องการตรงนี้เขารู้ เพราะว่าเขารู้ปุ๊บ เวลาขายเขาจะขายพร้อมกันนะครับ เราก็ต้องไปย้อนไทม์ไลน์ก่อนว่าปี 1927เนี่ยเกิดอะไรขึ้นหมวด A เนี่ยนะ เอาง่ายนะแค่ปี 2019 เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าช่วงนั้นนะมันเกิดโควิดนะครับ ประมาณนั้นแหละ ปี 2019 เนี่ยนะ คือโควิดพอขึ้นไปช่วงโควิดปี 2019 ประมาณปี 2018 คริสต์มาสเขาเริ่มเทแล้วนะครับ เพราะเขารู้ว่าปี 2019 เนี่ย มันจะเกิดliquidate หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าที่ส่วนใหญ่ที่เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า panic sell คือ panic ก็คือคนจะแห่ขายกันประมาณนี้นะนี่คือช่วงทำกำไรใหญ่สูงสุด นะครับ แต่เราต้องชิงไหวชิงพริบนะ พอเรารู้ว่าจะเข้าปี 2019 อย่างเงี้ย อันนี้ผมย้อนไทม์ไลน์นะ สมมติว่ารอบหน้ามันจะเป็นปี 2035 ปี 2034 คริสต์มาสตรงกับฝรั่งที่เขาชอบเทขายนะครับ เพื่อนคุณต้องขายตอนนั้นเลยนะครับเนี่ยพอช่วงนั้นถ้าเพื่อนคุณรอถึงปี 2035 นะ มันจะเกิด panic sell นะครับ ปี 2035 เขาก็จะเทใหญ่ เทร่วงเลยนะครับเนี่ยยันลากเหมือนกัน แล้วมันก็จะร่วงลงมาเรื่อยๆนู่นนะยันปี 2039 นู่นแล้วถึงจะเก็บใหม่ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กราฟบอกนะ เราต้องไปย้อนไทม์ไลน์ก่อนว่าปี 199 เนี่ยเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้นะครับ ช่วงปี 199 นี้เราก็รู้อยู่ว่ามันเกิดมาเขาเรียกว่า เศรษฐกิจ ต้มยำกุ้ง เพื่อนเคยได้ยินไหมนั่นแหละ ทุก ตัวเลขความหมายของคริสต์ศักราชเนี่ยมันมีความหมายนะครับ ตรงเนี้ยคล้ายๆแบบว่าโลก The Matrix เขาเขียนกราฟมาแล้วนะครับ มันจะเกิดตามที่เขาร่างไว้นี้แหละนะครับเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงด้วย <laughs> ประมาณนี้ ปี 199 เนี่ยเขาจะ พอจะเข้าปี 199 อ่ะ อีกประมาณอีกสัก 2 เดือนอย่างนี้นะครับเขาจะเริ่มเทขายกันแล้ว เกิด panic sell กันประมาณนี้นะ ปี 2019 อันนี้เหมือนกันนะเพื่อนคุณคือเราต้องไประวังปี 2035 นู่นนะ ก่อนปี 35 34 ประมาณสัก พฤศจิกานี้ธันวานี่รีบเลยนะครับเนี่ยอย่าให้มันเข้าปี 35 ถ้าเข้า 35 ปุ๊บเขาเกิด panic sell ใหญ่ทีประมาณนั้นแหละ คือคนได้ก็ได้นั่นแหละเขาจะหลอกล่อให้เราขึ้นไปก่อนให้เราไปติดดอยอ่ะแล้วติดนานด้วยนะเพื่อนคุณนะ อันนี้คือต้องระวังประมาณนั้นแหละ ส่วนปี 2026 เนี่ยไอ้ตรงกลางนะหมวด B เนี่ยนะครับ ก็คือปี 2026 นี้คือช่วงทำเงินเลยนะครับ เพราะมันไล่ขึ้นมาแล้ว เพราะเขาเริ่มเก็บต่ำ คือหมวด C นี้ประมาณนั้นนะครับเนี่ย เพื่อนคุณก็ค่อยไปหารายละเอียดไว้ย้อนเวลาดูว่าเฮ้ยปี 2016 เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปี 2027 เนี่ย ปี 2012 เนี่ยเกิดอะไรขึ้น ช่วงนั้นที่เขาไปเก็บกันช่วงไอ้บิตคอย เกิด halving อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย เขาเริ่มเก็บกันตรงนี้ มันก็จะขึ้นไปปี 2016 เขาเริ่มเทขาย 17 10 มันก็ลงมา แล้วก็ขึ้นใหม่ นี่เป็นกราฟวงจรชีวิตมนุษย์ก็จะประมาณนี้นะครับ เขาเรียกว่า play is when to make money ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากคนที่เล่นนะครับเล่นอย่างเราเนี่ยนะก็สมควรต้องดูไว้นะครับ เป็นแนวทางเผื่อเราจะได้ระวังได้ว่าเฮ้ยปีหน้านี่เราต้องรีบขาย ปี 2027 ก็เริ่มจะลงแล้วนะ ประมาณนี้ ถ้าอยากจะเก็บต่อจริงๆ ต้องรอปี 2032 ประมาณนี้นะครับ ตรงนั้นนะตุนไว้เก็บหนักๆนะครับ เพราะมันจะร่วงหนักประมาณนี้นะ กราฟก็เรียกว่ากราฟชีวิต ประมาณนี้นะ เพื่อนทุนที่ว่าถามมา ก็ไปพิมพ์ใน Google หาเอานะครับภายเนี่ยแผนที่ตรงนี้นะครับเนี่ยตำรานี้นะ เป็นสไตล์นี้แหละนะครับ ประมาณนี้พิมพ์หาเอาโดยทั่วไปแล้วก็ไปย้อนไทม์ไลน์ดูว่า หมวด A เนี่ยตั้งแต่ปีสมมติหมวด C เนี่ยตั้งแต่ปี 1924เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ย มันจะตรงไหมตรงอย่างที่เขา ไล่ไทม์ไลน์วิเคราะห์มาไหมถ้ามันตรงปุ๊บเราก็ยึดมั่นว่า วางแผนไว้ล่วงหน้าเลยว่าปี 2016เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นปี 2026 เนี่ยนะ ปีหน้าเนี่ยถ้าปีนี้เราต้องเริ่มเก็บกันแล้วนะครับเนี่ยเก็บแล้วเพราะว่าเราจะเริ่มไปเทขายทำกำไร ยอมติดดอยนิดหน่อยช่วงนี้นะครับแต่มันก็หลุดดอยแน่นอนเพราะมันจะขึ้นแล้วนะครับปี 2026 เนี่ยนั่นแหละเป็นปีทำเงินอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมก็วกมา สายขุดเห็นไหม ถ้าผมใช้ GPU ช่วยขุดอ่ะมันก็จะได้มา1,000 กว่าประมาณอย่างนี้นะครับเนี่ย นั่นแหละนะครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาสายขุดนะ นั่นแหละ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ ผมก็ตัดวกมาตรงนี้หน่อยนึง ย้ายกระเป๋าวันนี้เอินได้เท่าไหร่นะ 112% นะเนี่ย ประมาณนี้ ดูแรง hash rate วันนี้ก่อนนะครับถ้าขึ้นเป็น1กิกก็โอเคละ นั่นแหละ โอ้โหน่าเก็บมากเลยนะ131เนี่ย นะ มันก็มีหลายปัจจัยที่เขาเทขายนะครับ เกี่ยวกับ โน่นนี่นั่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่มันก็เป็นโอกาสดีนั่นแหละ แต่พอดีช่วงนี้ผมไม่ได้ เก็บแล้ว ผมไปขุดแทนนะครับ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ อย่างน้อยก็เฮ้ย ได้มาล้านแล้วนะได้ทีละล้านก็โอเคแล้วนะ พอใจแล้วนะครับ ไม่ขออะไรมาก พอได้มาผมก็โยกมากระเป๋านี้ แล้วก็รอให้มันโอนมากระเป๋านี้ก่อน เพราะว่าที่ผมตั้งไว้ มันเป็นที่อยู่กระเป๋านี้นะครับ FID นะครับเนี่ย ดังผมก็จะเป็น FID ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม เวลาขุดมันก็จะมาลงตรงนี้แค่นี้เองนะครับ นั่นแหละ รอดูก่อนว่าเขาจะเริ่มเพิ่มแรงเฮิร์ตเป็น 30% นะครับ เพื่อจะต้องการ เผาเหรียญเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับ ปกติ ในรอบเนี่ยที่มันเผา ยุคตะกี้อันนี้นะเห็นไหมเนี่ย ตีละแสนอันนะเนี่ย ได้แสนละเขาไม่พอเขาต้องการล้านนะครับ อาทิตย์ละล้านประมาณนั้นแหละโอ้อาทิตย์ละล้านนะเพื่อนคุณเอ้ย โอกาสที่จะเกิด ราคาสูงปี 2026 มันก็เป็นไปได้สูงใช่ปะล่ะประมาณนี้ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปให้กำลังใจเพื่อนคุณทุกคนที่ว่ายังถือเหรียญQubicอยู่นะครับ จงมั่นไว้นะครับ จงเชื่อในสิ่งที่เราถือนะ จงถือในสิ่งที่คิดว่าจะเป็นไปได้นะครับ เสียงเอานะครับเพื่อนคุณนะครับ สุ่มเสี่ยงคริปโตครับสวัสดีครับ
DJ Sumsiang Crypto Remix Music.
อายคนธรรมดา บ่ให้โฟลสิให้เป็นโซโก คือสิบ่แม่นภาษาบ้านอายบ่คมคาย เว้าแผนแผนหลายบ่ตายได้ฮอได้ คันอีลาคนงามมาหักอาย คือบ่ลาคนไข้คิดบ่อยคักคักบ่แม่นว่าอายสิแต่ย่านนางลำว่าย่านเจ้าว่าพาคุมมายาขยายเจ้าสิอา
ตรงนั้นขนยางเนี่ยยังได้แกะเนื้อไปด้วยได้ ขนยามจะสียำไป ความที่คำนอนขนยา
คันอีลาคนงามทักอายให้น้องคนงามตากอายให้น้องคนงามมาสุ่มมาเสียง สุ่มเสี่ยงคริปโต
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตเด้อ